สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าอืมง้อไม่รู้ ง้อไม่รู้จะง้อยังไงละทำไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับมันทำให้รู้สึกว่าคุณคุณมองว่าเขาทำคุณเหมือนเขาคุณไม่มีค่าเลยฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าเออตัดใจดีกว่าตัดใจจากปัญหาตรงนี้ดีกว่าตัดใจจากเขาดีกว่าจะได้ สิ้นสุดปัญหาไปในเมื่อเขาไม่ยอมปรับเปลี่ยนไม่ยอมทำอะไรให้มันดีขึ้นฉะนั้นคุณรู้สึกอยากก็รู้สึกว่ายอมแพ้ไปรู้สึกว่าเออฉันก็ไปตามทางอื่นดีกว่ามันน่าจะมีความสุขมากกว่านะครับ แล้วก็ปัจจุบันแล้วเนาะสิบห้ากรกฎาคมเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบัน ช่วงปัจจุบันเหมือนคุณก็มีก็มีความสบายใจขึ้นแล้วไปนู่นไปนี่อะไรของคุณเนี่ยแหละเนาะเพียงแต่ว่า พอเหมือนคุณจะไปจริงๆอ่ะเขาคนนั้นก็รู้สึกมาเสียดายคุณซะอย่างนั้นมันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างลังเลว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาทำเนี่ยเขาเสียดายเราเหรอหรือว่ายังไงนะครับนะ แต่ถามว่าเขาเสียดายไหมเขาก็เหมือนคล้ายๆมาห่วงก้างแต่จริงๆเขาก็เหนื่อยในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันก็อยากปล่อยเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางครั้งก็มีความรู้สึกห่วงก้างขึ้นมานิดๆหน่อยๆเพราะก็เหมือนว่าคุณกำลังจะไปได้ดีฉะนั้นเขาเองก็ค่อนข้างสับสนเหมือนกันคุณเองก็รู้สึกงงไม่เข้าใจตัวเขาเหมือนกันว่าเขาจะเอายังไงแน่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันก็ ไอ้ความผูกพันมันก็มีอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกอยากตัดปัญหาอยากหลุดพ้นจากตรงนี้มากกว่าซึ่งคุณก็ทำได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับซึ่งแต่ว่าบางครั้งบางคราจังหวะเนี่ยนะไอ้ความรู้สึกเก่าๆภาพจำเก่าๆเนี่ยมันกลับคืนมาบ้างในบางจังหวะมันก็มีความเสียดายเกิดขึ้นมาบ้างแล้วบางครั้งก็มีข่าวคราวจากเขาข่าวข่าวข่าวคราวของเขามาถึงหูคุณมันก็ทำให้คุณรู้สึก มันมันเหมือนมีเยื่อใยบ้างนิดๆหน่อยๆแต่คุณก็รู้ดีแหละว่าเอออยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ไปฉันก็ไม่มีค่าสำหรับเขานะฉะนั้นตัดดีกว่านะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ได้ข่าวคราวแหละรู้แล้วก็ดูว่าดูคุณดูมีความสุขดีนะดูคุณจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ได้ดีเขาเองค่อนข้างมีความลังเลใจว่าควรทำยังไงดีนะครับนะแต่ว่าอีกใจนึงเขาก็ยัง แอบ มั่นใจในตัวเองอยู่ลึกๆว่าคุณเองก็ยังไม่ไปไม่พ้นจากเขาหรอกนะเพราะว่าการที่จะ ความสัมพันธ์นี้จะยุติหรือจบลงได้เนี่ยมันเกิดจากตัวเขาว่าเขาจะ เก็บคุณเอาไว้หรือจะปล่อยคุณไว้ฉะนั้นเขามองว่าเขาเป็นตัวหลักมากกว่าฉะนั้นเขาเองค่อนข้างลังเลว่าให้ความสัมพันธ์นี้ควรจะทำยังไงดีค่อนข้างสับสนเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีพฤษภบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู สิบหกถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมก่อนเนาะช่วงนี้ชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้ชาวพฤษภเนี่ยก็รู้สึกว่าเออได้รับสิ่งดีๆบางท่านบางคนได้รับเรื่องการงานการเงินได้รับชื่อเสียงได้รับความสำเร็จและบางท่านบางคนก็มีคนมาถูกถูกถูกอกถูกใจคุณเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วช่วงนี้เองเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะไอ้คนของคนของคุณเนี่ยเขาจะติดต่อมาอาจจะมีการทักทายพูดคุยหรือมากดไลค์กดแชร์โพสต์เพียงถึงส่งสติกเกอร์เกิดขึ้นนะทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างลังเลว่าเอายังไง แต่เขาเองจริงๆอะช่วงนี้ที่ติดต่อมาก็ยังก็ยังอยากเก็บความสัมพันธ์คุณเอาไว้อยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณเองอะทำเหมือนไม่สนใจเท่าไหร่ทำเหมือนเฉยๆไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยอะไรแต่ใจนึงใจลึกๆอีกใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจด้วยเหมือนกัน แต่คุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าค่อนข้างสับสนนะคุณมองว่าจะทำอย่างนี้ทำไมในเมื่อถ้าเกิดจะจะไปก็ไปสิ จะมาทำให้ เอ่อจะมารั้งไว้ทำไมจะมาทำอย่างนี้ให้รู้สึกทำไมมันเหมือนการรั้งอย่างเงี้ยคุณจะมีความสับสนในใจเกิดขึ้น ซึ่งเขาเองตอนนี้เขารู้สึก ยังเสียดายคุณอยู่ก็เลยมาทักทายหรือทำอะไรดีๆคุณเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะแต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยช่วงนี้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเหมือนจะเหมือนจะดีขึ้นไหมก็เหมือนจะดีขึ้น อาจจะมีการติดต่อพูดคุย อันนี้ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีการกดไลค์กดแชร์โพสต์เพียงถึงส่งสติ๊กเกอร์กัน นะครับทางใดหนึ่งเกิดขึ้น หรือบางท่านบางคนเนี่ยโสดน้อยมากๆเนี่ยอาจจะมีการพบปะพูดคุยพบเจอตัวเป็นๆเลยนะครับนะ แต่ว่าคุณเองอ่ะก็รู้สึกเอ๊ะลังเลเหมือนกันพอเขามาพอเขามาวุ่นวายคุณมาเจอคุณมาทำนู่นทำนี่คุณเนี้ยเริ่มมีความรู้สึกเอ๊ะเอายังไงดี เออกลับไปหาเขาดีไหมนู่นนี่นั่นเงี้ยมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีความหวังในแฝงเออมีแฝงในใจแฝงความหวังในใจขึ้นมาเล็กๆดวงหนึ่งขึ้นด้วยเหมือนกันแต่จริงๆอ่ะเขาทำไปทำไปอย่างนั้นเนาะไม่ได้คาดหวังว่าจะเก็บความสัมพันธ์คุณไว้ระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำใจไว้ระดับหนึ่งเนาะพอเขาทำอะไรคุณเสร็จเนี่ยเขาก็จะเงียบนิ่งไปสนใจเรื่องของเขาต่อมันทำให้คุณค่อนข้างสับสนว่าเอ๊ะ ตกลงเขาเออมันเหมือนให้คุณอ่ะเหมือน มีความหวังไปเองอ่ะต้องระวังนิดนึงนะครับชาวชาวพฤษภเนาะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภไปแค่นี้นะครับชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า